I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีนะครับ X Max Story ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะขี่ เจ้าเหลืองนะครับ ไปกินกาแฟอีกแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้ครับจะไปกินบอกว่าไกลหน่อย นะครับ ก็เป็นร้านกาแฟเปิดใหม่นะครับ จะอยู่ที่ชลบุรีนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็เลยต้องรีบไป นะครับ ก็คือร้านกาแฟที่เป็นมีเครื่องบินลำใหญ่ๆครับ ก็บอกเท่านี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปกันนะครับ ไปครับ ฟิวตอนนี้ผมโผล่มา ถนนบางนาตราดแล้วนะครับ ก็ สภาพการจราจรก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่นะครับ ก็เป็นฝั่งขาออกนะครับ ก็รถก็ยังเยอะอยู่ นี่ผมเพิ่งเลี้ยวมา บางนาตราดช่วงต้นๆเองนะครับ เนี่ย บอกว่ารถเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมุ่งหน้าตรงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปออกทางบายพาสนะครับ เพื่อเลี่ยงเมืองไม่ผ่านตัวเมืองชลบุรีนะครับ ไปกันต่อครับผม วันนี้ท้องฟ้าเปิดนะครับ ต้องบอกว่าเมฆสวยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยเมฆสวยก้อนเมฆ ลอยไปท้องฟ้าเป็นก้อนๆเลย ตอนนี้นะครับผมก็ เลี้ยวซ้ายออกถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชลบุรีมาแล้วนะครับ ก็กำลังมุ่งหน้า ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นถนนหมายเลข36นะครับ ก็ เพิ่งตัดถนนเสร็จนะครับเนี่ย ถนนคอนกรีตสีขาวเลย สวยงามมากนะครับเนี่ย ฟิว ตอนนี้นะครับผมอยู่บนถนนหมายเลข331นะครับ ที่จะมุ่งหน้าไปสัตหีบนะครับ ก็ตอนนี้เราเหลือ เวลาอีกประมาณสัก20 นาทีนะครับ ก็ร้าน331 station นะครับ ก็อยู่ด้านหน้านะครับ เนี่ยอยู่ทางลงเนินเนี่ยนะครับ ก็ถ้า ท่านผู้ชมนะมาจาก เส้นบายพาสนะครับ ที่มุ่งมาสัตหีบนะครับเขาก็จะอยู่ขวามือ แต่ถ้าท่านใดที่มาทางด้านสัตหีบนะครับ มาเส้น331นะครับเขาก็จะอยู่ซ้ายมือ นะครับ เนี่ยเดี๋ยวซ้ายมือเนี่ยถึงแล้วนะครับ ก็ เขาก็เปิดมาแล้วก็โดนปิดไปทีนะครับ เนื่องจาก ทางเจ้าที่เขา ให้ปรับเป็น ให้รองรับแบบสถานการณ์โควิดด้วย จอดไหนได้ครับ นี่ครับมอไซค์ให้มาจอดแถวนี้ ขอจอดตรงนี้นะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมมาถึง บริเวณนะครับร้าน Coffeewar นะครับ331 station นะครับ ก็อันนี้ดูบรรยากาศเดี๋ยวผมพาก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องนะครับ Boeing 331 นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับ พาชมรอบๆของ 331 station ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องบิน นะครับที่ปลดระวางนะครับนี่ ต้องบอกว่าเคยใช้ในสงครามนะครับเนี่ย ครับ US Army อันนี้ก็เป็นเครื่องบินเก่านะครับ นี่ บริเวณนี้ก็มีรถ เรียกอะไร GMC นี่ครับของทหารอเมริกัน นะครับนี่ อันนี้ก็รถขน พวกยุทโธปกรณ์นะครับนี่ เขาก็มี เอามาให้ชมนะครับให้ถ่ายรูปกัน นี่ข้างบนก็มี เฮลิคอปเตอร์นะครับนี่ มีหน่วยรบของปืน sniper ด้วย นี่นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณสถานรอบๆนะครับนี่ นี่ก็เครื่องบินอีกลำหนึ่งนะครับนี่ของทหารญี่ปุ่นครับนี่ สังเกตนะครับนี่จุดแดงเนี่ย จุดเดียวเนี่ยอันนี้เป็นเครื่องบินรบของทหารญี่ปุ่นนะครับ ถ่ายคู่กับเครื่องบินรบหน่อยนะครับนี่ ต้องบอกว่า พาลูกพาหลานนะครับที่ชอบชื่นชอบนะครับโดยเฉพาะเด็กๆนะครับนี่มาถ่ายรูปกันได้มีหลายมุมนะครับมีหลายเครื่องบิน หลายรถนะครับให้ได้ถ่ายรูปนะครับมากันได้ครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหลังผมนะครับก็คือ เป็นร้านกาแฟนะครับเนี่ย ไหนนะครับร้านกาแฟก็คือเจ้าเครื่องบินลำใหญ่เนี่ยครับก็คือเป็น Boeing 331 นะครับ ข้างใน เครื่องบินเนี่ยเขาทำเป็นร้านกาแฟนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะมีโอกาสครับได้ขึ้นไป พาเพื่อนๆนะครับไปชมกันบริเวณด้านใน นะครับเนี่ย ให้ชมกันแบบไกลๆก่อนนะครับนี่คือขนาดลำของ Boeing 331 นะครับ ก็ตอนนี้ผมซื้อคูปองแล้ว นะครับ100 บาทนะครับ ก็เข้าได้เขาจะเป็นรอบๆนะครับก็อันนี้ผมเดี๋ยวผมเข้ารอบเที่ยงนะครับรอบ8 โมงเข้าได้ตั้งแต่8 โมงถึง5 โมงเย็นนะครับแต่นี้ผมเข้ารอบเที่ยงนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นแล้วนะครับเนี่ย และเครื่องดื่มที่นี้ป่ะครับ
พี่สั่งไปหรือยังคะ
ยังครับ
ทานเป็นอะไรดีคะ
คาราเมลมัคปั่นครับ
ต้องดู248
นี่นะครับ ก็คูปองส่วนนี้ก็ใช้แลกเครื่องดื่มได้1แก้วนะครับอะไรก็ได้ ก็ตอนนี้ผมสั่งไปแล้วนะครับรอ พนักงานเขาทำแล้วก็รอเรียกอยู่นะครับ ก็สำหรับคอกาแฟนะครับต้องบอกว่ากาแฟที่นี่อร่อยนะครับ ใช้ได้ ก็ถือโอกาสครับมากินกาแฟพูดง่ายๆกาแฟแก้วละ100แต่ว่าเดี๋ยว ก็จะได้มุมถ่ายรูปสวยๆหลายๆที่นะครับ ก็มาเลือกได้มาเปลี่ยนบรรยากาศครับพูดง่ายๆ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณห้องของห้องกัปตันนะครับ เราก็จะมีกัปตันที่1กับกัปตันที่2นะครับนี่ อุ้ย นี่ วันนี้ผมขอเป็นกัปตัน1วันนะครับนี่ ผมดูให้ดูห้องกัปตัน นะครับนี่ ห้อง control ก็อันนี้มันชำรุดแล้วนะครับ ดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกกัน นี่ครับห้องกัปตัน อันนี้เป็นชั้น First Class นะครับ วันนี้ ผมได้นั่งชั้น First Class ชั้น First Class เขาก็จะ แต่ละ ที่นะครับก็จะมีพื้นที่กว้างหน่อยเนี่ย สามารถยืดแข้งยืดขาได้สบาย นะครับก็มีประมาณสัก10กว่าที่ นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาเที่ยวชมนะครับ 331 นะครับ station ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Coffeewar นะครับ ก็สถานที่แห่งนี้นะครับก็ตั้งอยู่ที่ถนน 331 นั่นเองนะครับ หรือแถวนี้เรียกว่าถนนภูตาหลวงนะครับ ก็ถ้า ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจนะครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ก็อันนี้อยู่ที่สัตหีบนะครับ ก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กิ้งๆนะครับสำหรับวันนี้ผมทศ X Max Story ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ